ยันติ ตัสมาติลังวิโสทะเย
สาธุวิปติปฏิภหปทุกขวินาสายะปริตังพลูทมังคะลัง วิปติปฏิภหายะสัพพสัมปติสิทธิยา ยา สัพพโรควินาสายะปริตังพลูทมังคะลัง
จรูเป คิริติคระตเตจันตริเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตลุนา ขะหะเนเค หะระวิสเม ยะขะคันทัพพนาคา ติทันตาสัน ธัมมัสสนาคารโรอายัมภทันตา ธัมมัสสนาคารโร อายัมภทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
พุทธัง
ชามิสังฆังสรณังคัจฉา มิทุติยาปิ สรณังคัจฉา มิทุติยาปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยาปิพุทธังสเปธัมมังสรณังคัจฉามิตติยาปิสังฆังสรณัง
โย
จักขุมาโมหมาราหังกาโตโม โต มา ลาสา อา
สา
อิโน จัน
ยันโต
เขมังชนะตาสนาทันจวินายังกันจะทานเตนชันตาเตธรรมโมทัโช โย วิยันตาสันตานุทา ตาวะโห สัตติกโร สุจินโน ธรรม วรันตาติรันตาปาเวนตทานโตติภวันตุเตภวตุตามังคลังลาขันตุตาพระเทวตาตาพระสังฆา นุภาเวนตทานโตติภ วันตุเต
รายชื่อผู้ถวายเครื่องไทยธรรม ประกอบไปด้วย
ปูราปริปุเรนติสาคลัง พระเมวะสมิจตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา อะระโส ยะถา มณิโชติระโส ยะถา วิวัจจันตุตัมปะโล โย สุขิ เต กา โยโกภวต ปิ ตัมปะจายิโน จันตาโล ตัมมา กัง ภา ลัง รัตนันตยัง เวนะรัตนาตานุปัง นัตตาโตติกสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโตติ สักยานะ นันทิวันตโนเอ วังตวะ วิจโยมังคะเรอปลาจิตปัลลังเก เส เตปะตวิโภคะเร อภิเส เก ทานังอากาปัส
นี้เป็นกิจกรรมทำบุญตักบาตร เพื่อ อยู่อำเภอใกล้เคียงนำข้าวสารอาหารแห้ง หรือผู้ที่ยากไร้ในอำเภอบ้านคาของพวกเรา ปีนี้เป็นปีแรกที่เราจัดกิจกรรมนี้ขึ้นเหมือนกับกิจกรรมตอนเช้าที่เช่นเดียวกันเป็นกิจกรรมที่สำคัญปีนี้เป็นนิมิตหมายปีแรกเช่นเดียวกันที่เราจัดทำขึ้น แล้วที่สำคัญที่สุด วันพรุ่งนี้พิธีเปิดอันยิ่งใหญ่เราจะมีการรำถวายเจ้าพ่อบ้านคาด้วยเพลงสวรรค์บ้านคา เพราะงั้นเพลงสวรรค์บ้านคาจะเริ่มใช้กิจกรรมเมื่อมีว่า เราจะเริ่มเดินขบวน เพื่อที่จะแห่เข้ามาที่ว่าการอำเภอบ้านคาของพวกเราเวลา ขอเปลี่ยนจุดแต่ก่อนเรากำหนดไว้ที่โรงเรียนอนุบาลบ้านคา โรงเรียนอนุบาลบ้านอนุบาลบ้านคาจะเป็นสถานที่ในการจอดรถเราจึงไปรวม รวมพลเพื่อที่จะเคลื่อนขบวนตำบล นายกองค์การบริหารส่วนตำบล กำนันตำบลบ้านคา ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านต่อด้วยนางรำ นางรำสามสิบสาม
แต่ว่าปีที่แล้วอ่ะปีที่แล้วมันเข้าข้างหน้าแต่ปีที่แล้วแต่ปีที่แล้วร้านไม่ได้เปลี่ยนมาปี เข้าหลังงานเข้าข้างหน้างาน เวลาเราดูจราจรตำรวจเข้า เข้าข้างหน้าเลยเราก็จะได้รับรับข้างหน้าด้วยแต่ถ้าอยู่ดีๆเข้าข้างๆแหกมา ได้ เคลียร์ทางเคลียร์ทางเลี้ยวขวาเคลียร์ทางแล้วเลี้ยวขวา
แล้วก็
ใช่
เก้าดอกเก้าดอก
มีคนมาก่อนเราแล้ว
ต้องต้องสองร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ราบรื่นสองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคุณนายบอกสองร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นอุปสรรคต่อสุขภาพนะครับนะ ทีนี้ขออนุญาตเรียนเชิญที่ศาลเจ้าพ่อครับ
เดี๋ยวผมจะถามว่าประเด็นชื่ออะไรนะชื่อชื่ออะไร
หลานมันหนักมันให้ลุงเลย
อ่า พ่อระดมครับพรุ่งนี้นัดหมายกันเวลาบ่ายสามนะครับ ที่ตลาด
เดินมาที่สี่แถว
ใช่ครับท่านผอครับ
สี่แถวแล้วก็บ้านพา
เดินเข้ามานะใช่ก็เดินมานี่ ใช่ครับ
รามตรงถนนจะ
แล้วท่านผอมีชุดการแสดงมาอะไรที่ด้านหน้าเวทีไหม ครับ
ถ้าถ้าเดินเลยเข้า
ไม่ได้ อ๋อจะเดินรอบมือเดินก็ได้นั่งอย่างนั้นมารอบตรงนี้ อยากให้มารอบ ตรงสวยงามเลย
ยาทำยา
โดนตากล้องเลย
โอเค
เยี่ยมครับ ต้อนรับต้อนรับสู่บ้านคา